ขวาตรงเต็มปาก อีกดอกเต็มตา เสียบลูกนี้เอาคืน นอกเป็นของนายในเป็นของฉัน สนับสนุนโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีวันนี้นะครับไปดูคู่แรกของรายการคู่แรกเล็กๆครับร้อยสองปอนด์แต่ภายหลังนั้นโด่งดังเหลือเกินกางเกงสีแดงครับนิลมังกรอสบายแท้นักชกจากรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับนี่ครับกางเกงสีแดงเนี่ยเดินเข้าไปหาครับโอ้โหโดนเตะลูกนี้ปลิวเลยครับปัจจุบันก็คือมังกรบูมเด็กเซียนนั่นเองครับกรรมการบนเวทียอดยิ่งเกษรวรากางเกงสีน้ำเงินก็คือเด่นน่านพุ่มพันธุ์ม่วงนักชกจากอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับตอนนั้นอายุใกล้ๆเคียงครับสิบหก สิบเจ็ดเท่านั้นเองเอาละครับดูนะครับเป็นมวยในเล่นนอกกับมวยมวยในกับมวยนอกกางเกงสีน้ำเงินนั้นแหมเข้าในอาชีพครับขณะที่นิลมังกรนั้นเป็นมวยไฟเตอร์แต่ไหนแต่ไหนแต่ไรครับถอยหลังไม่เป็นถอยหลังหกล้มครับอาวุธเยอะๆด้วยกันทั้งสองฝ่ายดูนะครับว่านอกกับในจะเป็นยังไงดูนะครับจับในแล้วเด่นน่านจับในได้นี่ล็อกแล้วก็จับพยายามที่ตีแต่ว่านิลมังกรก็ตีสู้ครับไม่สนแล้วครับนี่แหละครับเมื่อแปดปีที่แล้วครับ นิลมังกรแกขย่มตีเลยครับหรือว่า มังกรบุ้มเด็กเซียนนั่นเองอ่าหมดยกครับมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีครับ นี่แหละครับหมัดครับแหมอยู่นอกหมัดกว้างๆปักเข้าไปจากปากขึ้นที่หน้าผากเลยครับลูกนี้อีกลูกนึงเต็มตาแต่ว่าเอาคืนครับแม่เสียบทะลุลำไส้ครับอย่างนี้ กลับมาชมกันต่อครับสามยกผ่านดูนะครับมวยเล็กๆแปดปีที่แล้วครับดูการขวางจากขวางแล้วก็ตีตีสู้เลยครับนิลมังกรเป็นมวยนอกโอ้โหลูกนี้แม่เจอกระชากหักออกไปครับเด่นน่านเด่นน่านจะเข้าเข้าเข้าในโดนเตะขวาเข้าไปเตะซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่งนิลมังกรโอ้โหโดนจับแล้วครับถ้าจับแล้วดูนะครับว่ามวยอาชีพมวยเข่าในอาชีพอย่างเด่นน่านนั้นดูหมุนแล้วก็ตีอ่านะครับนั่นคือนี่แหละครับจับแล้วก็ตีได้อีกแล้วเอาเอานิลมังกรนิลมังกรจะต้องดิ้นดิ้นให้หลุดโอ้โห โดนตีหนึ่งโดนตีสองแม่เตะซ้ายก็อีกทีนำครับนี่แหละครับ โดนหนักๆอย่างนี้เอานี่แหละครับเขาเรียกว่ามวยเข่าในอาชีพนิลมังกรยังไงจะตีสู้แม่ต้องออกอาวุธด้วยต้องออกอาวุธแบบหนักๆคืนแล้วครับน่าต้องเล่นนอกเป็นมวยนอกดีแต่ว่าโดนจับตีก็จะถ้าจับตีแล้วก็ต้องสู้นะครับโดนอีกแล้วครับแม่ หักกระชากลูกนี้หงายท้องลงไปโอ้โหลูกพี่ของนิลมังกรบอกให้ลุกเร็วลุกเร็วแล้วก็หมัดขวาต้องใช้หมัดนะครับทั้งหมัดทั้งศอกนี่ไม่เห็นครับโอ้โดนเด่นหน้านั้นตีแล้วจับตีเลยครับถ้าล็อกตีได้นี่เป็นของเขาเลยล็อกอีกแล้วครับดูการจับล็อกล็อกโอ้โหโดนสวนคืนเหมือนกันไม่สนแล้วครับคุณเข่าในดีเหรอผมก็เล่นได้ไหม วางขวาไปสองดอกนี่ต้องเล่นนอกบ้างนะครับเล่นนอกแล้วก็มีหมัดมีศอกเสริมครับนิลมังกรแต่ว่าถ้าเด่นน่านจับได้นี่อ้าวอันนี้ต้องบอกโบกมือแล้วครับให้เดินให้นิลมังกรเดินโอ้โหแต่ว่าแม่โดนเหลี่ยมลูกนี้ครับดีนะไม่มีการซ้ำไม่มีการเติมครับอืมเอาสุดท้ายแล้วหมดยกครับ โอ้โหปรบมือเลยครับชาวต่างชาติน่าจะเป็นฮ่องกงครับสุดท้ายชูมือครับให้กับเด่นน่านฝ่ายชนะคะแนนไป มาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีครับ เป็นจังหวะนี้ครับแหมกระโดดตีเลยครับแล้วก็หักเหลี่ยมลงไปหัวทิ่มเลยครับ จะต่อยหมัดโดนสวนหน้าแข้งโอ้ยเข้าเต็มหน้าอกเลยครับนี่แหละครับเข้าไปยัดไส้เข้าไปเต็มๆวันนี้เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ